สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะตอนนี้แม่บ้านไซปรัสกำลังจะขึ้นรถเมล์ค่ะไปเมือง Ayia Napa นะคะค่ะโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆตามขึ้นรถเมล์ไปชมเมือง Ayia Napa แล้วไปกินไอศกรีมด้วยกันค่ะ รถเมล์มาแล้วค่ะค่ะเดี๋ยวแม่บ้านไซปรัสขอตัวขึ้นรถเมล์ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะต้องจ่ายค่าโดยสารค่าโดยสารหนึ่งยูโรห้าสิบหรือประมาณหกสิบบาทนะคะมีการทอนเงินผิดค่ะแม่บ้านไซปรัสให้ไปยี่สิบยูโรนะคะแล้วเขาคืนตังค์มาให้แม่บ้านไซปรัสแค่เจ็ดยูโรแม่บ้านไซปรัสก็เลยบอกว่าเธอทอนให้ฉันผิดเขาก็เลยบอกขอโทษเขาก็เลยให้ตังค์มาค่ะ ประเทศไซปรัสเราไม่มีรถไฟฟ้าไม่มีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะก็คือการเดินทางของที่นี่จะใช้รถแท็กซี่ใช้รถเมล์นะคะแล้วก็ใช้รถส่วนตัวในการเดินทางเนื่องจากประเทศไซปรัสเป็นเกาะเล็กๆเองนะคะมีประชากรแค่หนึ่งล้านหน่อยๆเองนะคะ รถเมล์ที่นี่ค่ะจะมีแอร์เย็นๆให้นั่งนะคะค่ะก็คือจะไม่มีรถเมล์ที่เป็นเปิดหน้าต่างเหมือนที่บ้านเรานะคะ ผู้โดยสารส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวค่ะค่ะก็คือช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะคะส่วนคนไซปรัสเขาจะมีรถยนต์ส่วนตัวกันทุกบ้านเลยค่ะ รถเมล์ช่วงฤดูร้อนนะคะนักท่องเที่ยวเยอะก็คือจะวิ่งกันทุกสิบห้านาทีสามสิบนาทีนะคะส่วนฤดูหนาวนะคะค่ะไม่มีนักท่องเที่ยวก็คือจะเป็น คนที่มาทำงานที่ประเทศไซปรัสจะสัญจรกันใช่ไหมคะรถเมล์ก็จะวิ่งทุกหนึ่งชั่วโมงค่ะที่พูดถึงนี่เป็นเมืองที่แม่บ้านไซปรัสอยู่นะคะเนื่องจากเป็นเมืองชายทะเลนะคะมาการทำงานที่นี่จะทำงานแค่หกเดือนแล้วก็ปิดหกเดือนค่ะ แท็กซี่ที่บริการจะเป็นรถคันยาวๆ เป็นรถเบนซ์ค่ะ ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสมาถึงร้านไอศกรีมแล้วนะคะ ร้านไอศกรีมค่ะ น้องคนไทยเขาเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านอะไรคะ
ไอซ์ Royal Gelatissimo จ้ะ
โอ้ค่ะค่ะ โอเค
อร่อยมากจ้ะ อร่อย
<laughs>
ที่นี่ทุกอย่างอร่อยจ้ะ ผู้ชายก็อร่อยจ้ะ ผู้ชายอร่อยจ้ะ
Hello to Thailand, from the U K. We.
Oh, U K ฮะ My God.
Shine like the
twenty nineteen before
You are the universe.
อ่านี่เป็นลูกค้าชาวอังกฤษนะคะ เขาบอกเขาเคยไปเมืองไทย เขาเอาพาสปอร์ตมายืนยันให้แม่บ้านไซปรัสดู เขาไปเมืองไทยเมื่อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ to everybody.
ร้านไอศครีมแห่งนี้นะคะค่ะจะมีขายกาแฟด้วย มีขายเครป มีขายนูเทลล่า ขายเครื่องดื่ม แล้วที่พลาดไม่ได้ค่ะ ไอศครีมรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ
What is that? It's like a chocolate. Good? I think, yeah. Oh, and the blue sky. That's nice too.
ว้าว Thank you. ไอศกรีมหลากหลายรสชาติมากเลยค่ะ น่ากินทุกอย่างนะคะ แล้วรสชาติมันอร่อยมากค่ะ ไอศกรีมที่ร้านนี้นะคะ เขาจะใส่เป็นโคนนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นถ้วยค่ะ
จ้า What you want
นี่เป็นเครปที่ลูกค้าสั่งนะคะค่ะ ก็มีประดับประดาใส่กล้วยเข้าไปด้วยค่ะ เดี๋ยวก็จะมีการใส่ช็อกโกแลตตามหลังนะคะ ค่ะ เข้าเรียงกล้วยอย่างสวยงามเลยนะคะ
โหดูสวยเลย
โอ้ย <laughs> Love
Love ใช่ไหมคะ ไป
อ่ะโอเค
อ่าคนสวยไปเลยลูก ค่ะอ่าอ่าไปเสิร์ฟเลยอ่าตามได้เลยค่ะจ้า ยินดี ยินดีค่ะ
ค่ะนี่เป็นร้านไอศครีมนะคะ Gelatissimo ค่ะ อยู่ที่เมือง Ayia Napa ใครอยากจะมาทานไอศครีมมาเลยค่ะ อร่อยมาก ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากเช่นกันนะคะที่มาอุดหนุนเยี่ยมเยียมโอ้ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะค่ะ
Um, so thank, uh, thank you very much. I hope see you again in Royal Gelatissimo. We are team from Thailand
เวียดนาม
and ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เดินออกจากร้านไอศกรีมแล้วนะคะค่ะน้องๆที่ร้านไอศกรีมน่ารักมากเลย ลูกค้าเขาก็เยอะด้วยนะคะ ค่ะ โอเคแม่บ้านไซปรัสขอตัวกลับบ้านก่อนกำลังเดินไปที่ป้ายรถเมล์นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะอัฟคาริสโตแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ